5 นาทีลงมารับที่หน้ามุกนะครับ สำหรับเพลงนี้มอบกับสมาชิกทุกท่านนะครับฝากไปลงที่บึงมอนะครับกับวันสุดท้ายของเดือนมกรา วันทำงานนะครับคือที่29วันศุกร์นะครับ สำหรับคนที่เรารักนะครับ
พรุ่งนี้เธอจะลาฉัน
ในการได้ทำอะไรสักอย่างให้กับคนที่เรารัก และรักเรานะครับ
เวลาได้พา
มันทำให้เรามีความสุขมีพลังนะครับ
เธอ
ขอเป็นกำลังใจในการทำงานวันนี้นะครับ
ไม่รู้เลย
กับผม
ฉันจะต้องรอ
เจดี เล็กครับ
ไปนานเท่าไหร
โอ้เกาเหลาแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยหอมหอมมัน ปลาแดงนะครับปลาแดงรอพชนะครับเด้อ
มีเพียงความเงียบงัน
แซ่บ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  ครับเนื้อสดๆเลยครับ
ในใจ
แซ่บกว่าปลาแก้วเด้อครับเด้อ เพราะว่าเราบ่ค่อยใส่ผงชูรสนะครับ
คน ร่วมกัน
อันนี้สารหลักเมืองครับพี่น้อง
เวลานี้
โอเคเด้อพี่น้องเด้อสลาลาเด้อ10 โมงมีนัดเบิ่งงานถมที่นะครับเด้อ
แววตาที่มองฉัน
ดีครับ